ครับ สวัสดีครับนี่ก็ บรรยากาศข้าวแลงยายตึงนะครับ มีหยัง หมกไข่ปลาสลิดครับ มีอากาศฤดูนี้ฤดูเห็ดครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ อันนี้ใหญ่เลย มีลวกผักต้มหน่อไม้ ปิ้งปลาแดก ปลาแดกผสมมาลองเบิ่งดูพ่อปลาแดกใหม่ อันนี้ปลาแดกเก่า เกลือแจ่วบองครับ น้ำขี้ปลา น้ำมันไปก่อน ชิมให้เบิ่งครับ อากาศแซ่บๆข้าวแลง
เนี่ยปวด
ว่าจะกินข้าวเจ้าก็กินหลายๆอย่างแล้ว ฝากนี่บ่
เดี๋ยวว่าเรากินหัวอาหารลูกเด้อ เอาลูก เดี๋ยวว่าเรากินหัวบักหลาหนูห่มแม่
หน่วยหน่อยมันแก่ ลายมือ
พูดลูกหลานหนู
ป้ากินเขาแล้ว แบตเบิดพ่อแบต
อือไอ้ลูก คอยกินไหมลูก
เฮ้ย
ไปกินข้ามไง
โอ้ยหัวหารคาคอเหรอพี่
ภาคเหนือเขาว่าขาวกิโลเก้าบาทนะ อีเรียน
นี่พอนี่
รออยู่
หลาย
ฝนตกดี
ว่าไปซื้อไป
ครับแกงเห็ดพอ
รับมาขายบ่ขาดก็เข้าไปแล้ว
กินเที่ยงฝนตกอยู่ด้านเขา
คนท้องถิ่นไปเก็บกินกันบ่ได้ซื้อ
ของเขามีปลาเนาะ
มันก็พอค้าเงินไป
กลับมาครับให้พอ
พอค้าแล้วเงินรับมาขายยากบัดนี้ ทางบ้านเฮาบ่ออกเขาไปเก็บกินเองบัดนี้
แล้วปิ้งปลาแดก
ถ้าเฮาไปซื้อก็ ค่าน้ำมันน้ำมันไปไกลเขาไม่ซื้อแพงมาก
แล้วหอมแดง ครับมาก
กินไหมลูกลา อีเหนียวจะรักกินอีกเนี่ยเอาไว้หลังตู้เย็นเนี่ยมาลัก
เด็กน้อยซุมไปกรุงเทพมันเลี้ยงเลยมันพอมันบ่กินเลย มันจะซุ่มอยู่นำพ่อนำแม่ซุ
นี่เป็นบ้านนอก
เอออยู่มันนอก
ซึ่งพอดีมีเงินเขาบ่กินหรอก
หมกไข่ปลาครับ
เขาอย่างเขาเบียร์ อืม
ซุมไปอยู่นำลูกแต่มันอยู่มันบ่หลายมันกรุงเทพมันก็ไปขายมันบ่กินเงินเรา
มาละ อืมมันก็ปากเข้ม
แกงเห็ดครับ สุดแกงเห็ด
นิสัยเลย ว่าจังกันเลย
เอาไว้เฮ้ยขายแล้วก็แล้ว
อืม เอาเส้นปลาใส่พอดีให้ยุบเสียใส่
เข้มจังไงแม่
จุดปากผู้สอง
ต้องสมปลาแดกอันนี้
แซ่บมั้ง อืม
เชียง
อารมณ์พอ
ดอกไม้จะหากินดอก
มันกินหน้าหลายมันขายเนาะ
โอ้ยลุง
หน้า หน้ามันมีแต่สิวนะ
เออเป็นคนนั้นน่ะปะทอ
อือ
ช่วงอะไรแม่
คนอื่นนั่น
มักดีมักชั่วยากแล้ว
หน้าขี้ไล่นะ เป็นสาว
เออไปหาบอกคน
ว่าสมัยกูมือเชียงสว่างมันขับก็ยังเลย
เป็นคนหน้าเป็นตอแต่เขาอื่น
ฮะ
ครับ
เป็นคนหน้าเป็นตอแต่น้อย
เชียงสว่างกันน้ำเมืองตรงนี้ คนด้วยนะขี่รถเก๋ง
กลับมาอะไรยังไง
จำอยู่ เอาเปิดเผย
ได้ช่วยเขาให้เขาจับ ร้อยขายจน
ทำไมไม่ใช่จะเปลือก เออแซ่บ
เอามามาน้อง
นี่คือปลาทูเข้มค่ะ
ขาใหญ่เขา วางขาใหญ่เขาคุ้มครองให้
ปลาขาวนี่คือปลาทูเข้มเลย
ตัวใครตัวมัน
ต้องกินใส่บักพริก
ตัวมือใครก็ ต้องใจช่วยเอง จะขาย
อืม
คุณฟอครับปิ้งปลาแดกครับเขากัน เป็นอันนี้แซ่บมาก
อืมใส่บักพริก
อยู่น้ำนะครับโอ้ยเป็นไง
มาส่งผงชูรสบวกว่า
อืม น้ำธรรมศาสตร์
หน้าหวด
ไม่ใช่ธรรมดาปลา
สมๆผงชูรสคือลง
ปลาเข้ม
ปลามาใส่เองเราเฮ็ดเองบ่นี่
พริก
หนุกสูงมากสองปาก
อ๋อ วางหัน
น้ำปลาสมเนาะ ประมาณมักเลยเหรียญกวก
คนเดียวกัน
โอ้
ยังบ่
อืมเอาอย่างจะมา
แซ่บอยู่
ลืมข้าวเลย
อันนี้คือมักเป็นปีครับเนื้อที่อยู่ตั้งกัน เปื่อยเล่น นี่บักนาวลงแซ่บโตเก่าบักหลาย ดอกพริก
ตักน้ำให้ลูกก่อน นี่ตัวของลูก ไหนวะ
มาลวกผักของซุ่ม
ว้ายส่วนจะ
คือว่า
มาครบมือแล้วลงเลยเนาะ
หมูไข่ปลาสลิด
น้ำมีวะ บ่ทายหรอกอยู่วะ ยังไงวะ มันจับผักมันแล้วพี่ เขา ย้ายที่ทายเห็นไหม มันเป็นเห็นคักเนาะ
มีคนเขาอยู่
อืม
เบิ่งเถอะ
จัก เงินเขาอีสมเหมือนมัน ข้าถึงว่าอายค่ะเขา อ่ะ มันเราในม่วนของเบิดเอ็นสอง
แต่ปลาแดกตัวน้อยโพดเป็นกลางมา
เออหยำม่วนแล้วก็
บ่ซื้อปลาสวายผู้ปลานกเขาใหญ่นะเนี่ยมัก
เป็นสมมากเนาะ
งามปลากินง่าย
ต้นของขึ้นโอ้น้ำใหญ่
มันถือความ
แม่หลายกำ
เห็นก็
นกเขา
กลับมา
หลายกำปลานกเขา มันเฮ็ดปลาแดกแซ่บเพิ่นกินมัน
อืมมันมักไว้ปีนให้ดู
แต่ถวายบ่แซ่บเอ้ย
แกงมันแซ่บอ่ะ เวลามักต้องใส่
กำปลานกเขา
กระเทียมพร้อม เข้า ก็มาปิ้ง
เมื่อไงแห่งแจมาแม่เห็นบ่เนี่ย
โอ้ยแม่เดี๋ยวก็สมบูรณ์มันก็อ่อนอยู่
แกงมีอ่อนแบบนี้
มันบ่ดอกแห้งมันสิเฒ่าไปซื่อ
ใหญ่อ่อนๆก็มี
อืม มันดีงาม
อืม
นั่นเยอะอ่อน
ดอกน้อยว่าสิอ่อนไปเบิดโตแม่นนะบ่ทันน่ะมันดีสิได้ดอกจะแก้ เฒ่าเลย
แซ่บดีทำไมแซ่บดีแม่มันเป็นเนื้อดีกว่ากัน
อืม
ก็ดีมันยังเลย
เป็นเนี่ยพริกใส่
ทับที่ก็รถ
กลางเนาะ
การเป็นโน่นด้วย
กลางมันตักใส่
ช่วยได้
อืม
เฮ็ดเป็นกากช่วยด้วยดีครับ ดูกาก
ปั่นอิ่มแล้ว หมกไข่ปลาแซ่บกัน แซ่บมาก นี่ยังว่าแซ่บ อย่าว่าลวกผักอยู่แซ่บด้วย ถ้ามาไข่ปลาสลิดมันๆดี ยอด
อืม
จากกล่องเบิ่ง มีคมนึกถึงอะไร ครับ มันเค็มบ่แซ่บครับบ่เค็มเลยหรอกพอดี
ใส่น้ำปลาใส่เข้มถึง เป็นเกียร์เลย มันทำให้รสชาติมันขึ้น
แต่เนื้อมันพลอยเลย
อืมเรามันจะจำ
จำเอาได้อยู่ เขาหยิบมันเป็นเนื้อบ่มีเลย แล้วมันก็หอมเหมือนเนื้ออยู่ด้วย ไปทำมอเลยครับ
เขาแห่มื้อวันศุกร์ จุดมื้อวันเสาร์ มาที่ยี่สิบเจ็ดแห่ยี่สิบแปดวันเสาร์
มีมือ สามมือบอก
มันบ่หายแล้วมันบ่หายสองมื้อ จุดมื้อนึง วันมื้อนึง
ในจุดหนึ่งมาจุดหนึ่งก็ ช่วงตาเป็นประเภทนี้คือ
บางคนแห่ยี่สิบแปด ไปเรียกเขาไปจุดยี่สิบเก้า
สองมือ
บางคนจุดวันอาทิตย์แห่มื้อวันเสาร์ ตามหมอบางคน มันเฮ็ดบุญไล่เลี่ยกันทุกปีก็
ในบ้านเฮาพร้อมแล้วบ้านเฮาก็บ่ไปซื้อ
อืมก็บ้านเฮาเฮ็ดก็ ไปกันเรื่อง
ต่อๆกันเลย
เรื่องของเดีย ยังเฮ็ดพร้อมกัน
เอาไปภายในเดือนนี้
แล้ว
ไอ้เดือนหลายมือที่ดอกเว้ย
กำหนดการกำหนดการของไผของมันมันไปตรงกัน
เดือนนี้ทุกปี การบ้านเฮาจูดมันพ้นแฮม
อืม ทุกปีเลย
อืม
งานผู้หญิงไง
เพราะว่ากรรมการหา เป็นกรรมการมาจับเวลา เพราะว่าในมาชนเขาเลยเฮ็ดพร้อมกัน นั่งไปมันเป็นเป็นงานการพนัน กรรมการจับเวลาให้ไทบ้านโกงกัน คันไทบ้านเฮ็ดกรรมกรรมการบ่เชื่อ บ้านเขาไป ทางนั้นทางนี้เขาเลยเอากรรมการมาแต่ทางอื่น จั่งบ่ได้ตีกัน
เอาใหญ่ไม่รู้ใหญ่สิ
ไม่กระทุบ ไง
ไม่หยาบไปหน่อยครับ
ไงมันสิอ่อนมันสีขาวตัว มันดำแล้วมันแก่แล้ว
หยาบไม่เสีย ไม่บอกอยู่อ่อน
อืม เป็นไง
อืมอ่อนเยอะ หาปุ๊บเลย
อืม มันดำมาลองเบิ่งน่ะ บ่เชื่อนะ มันแท้แล้วนะ
นี่แม่งจับเจียวเลย นี่เจียว
ไปกินมาบ่เท่าเจ้าบอก
เจียวปลาแดกก็เลย
ลวกผัดเจ้าบอกตัว
อีหลาก็บ่มากินหมกปลาเด้อ
เดินมาอยู่
มันบ่ป้อนขาเดียวมัน เต้นขาเดียวมัน โห ตัวใหญ่เขาจังไหน ตัวใหญ่จังไหนเอาละเล็ก ป้อนขาเดียวซื้อใครบ่แม่ มันจะสิตีคน ตาซักเบิ่งเลยค่ะ
หมาบ้าฟังตัว มันไปสิกัน เอางานมาตามมือ เอาละ
เอาเลยว่ากับเขาเลยบ่
โอ้ย
เอ๊ะ สุดท้ายก็สูตรแจ่วบองกับลวกผักไว้ก็ครับแซ่บสุด ปิ้งปลาแดก อันนี้ก็แซ่บเหมือนกันแนวข้าวเขาเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ต้องมีแจ่ว
แจ่วจุ
อืม
ดี
น้ำอุ่นท้องที่สุด หมกไข่ปลา
มันพอมันเราหาก็แกงเลยต้มใส่ส้ม เอาไปเฮ็ดแจ่วดีๆ จำกินกับ
ต้มหน่อยขึ้นตำแจ่วเนาะ
อืม แซ่บคือกัน ต้มในน้ำต้มแซ่บๆใส่ส้มเด้อ แต่ว่าจะเฮ็ดส้มเกินนะเฮ็ดให้พอดีประมาณพอดี
นี่ต้องเฮ็ดน้ำจิ้มเพิ่มใช่ไหม
อืม แซ่บดี สมัยที่กี้เฮ็ดของหลายเฮ็ดจั่งซั้นเด้อกินบ่แกงเด้ต้ม ช้อนซดเอาเลยบัดนี้ คำเขาก็จ้ำแจ่วกินลงไป
ความหมายมันเขาว่า มันจะเก็บโดนไม่ได้เนื้อในมันสิเสียไว้ ที่สีดำ
ขาวๆมันก็หลายเนาะ
อืมถ้าเดี๋ยวมันสีดำแล้ว
บ่มัน มันก็สิต้อง
มันจะไปใส่ต้มยำไว้ธรรมดาใส่ต้มยำก็ได้แทนเห็ดเฟียงเห็ดหยังก็ได้
ธรรมดามันต้องเฮ็ดคือเฮ็ดอะปลาซุมเฮ็ดนั่นดินอะไรมาสุกไว้สุกไว้
คนหนึ่งก็ได้มาแล้วเขาก็นั่น
อืม
อืม
มันเขาตู้เย็น
เอาห้องปิดไว้
อืม
กันบูดกัน
แต่มันถือกิโลละเก้าบาท
แซ่บสุดครับ
สิมาอัดสดบ่ได้ดอก มันจักกัน
เรื่องเลย เรื่องเลยอัดบ่ได้
ซอกกันโลละเศร้ามีแต่อยู่เชียงใหม่เชียงราย
อืมเดี๋ยวอัดมัน
เขาถ้าเขาไปซื้อเขาใส่น้ำมันเด้เขาซื้อมาเศร้าบาทเขาขายสามร้อยที่เขา
อืม
เขาใส่น้ำมัน แต่น้ำมันก็แพง
หวานไหมพ่อ หึ
โอ้แน่นอน
หวานบ่
หวานบางวัน
หวาน
อืม
หวานครับ นานกับเขาว หวานอยู่อร่อย
ใช่
ต้องลองครับ
โอ้ย แต่ขามันฝังนี่เนาะ มันก็ดอกกระเดียเหรอ
แม่ แม่ขามฟังได้นอแม่ว่า ถึงหน่อยว่าเล่นเกมพอเสียงดังครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับ โอ้ครับเขาแซ่บๆ